สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับการดูดวงนี้จะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นการทำนายโดยการเปิดไพ่ Tarot นะคะ ซึ่งคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ และคำทำนายนี้ขอให้เป็นแนวทางที่คุณจะนำไปใช้แก้ปัญหาได้ หรือว่าเตรียมตัวตั้งรับกับทุกๆสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ สำหรับท่านที่ทราบลัคนาราศีก็ดูเป็นลัคนาราศีได้เลย แต่ถ้าคุณไม่ทราบเป็นลัคนาก็ดูเป็นราศีหรือว่าตามวันที่ระบุไว้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดยังงงในเรื่องของการแบ่งราศีอยู่ก็สามารถดูข้างล่างคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจับไพ่แทนชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะ เดือนนี้ไพ่ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในชาวราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ตัวคุณเนี่ยมีความตั้งใจมีเป้าหมายที่คุณตั้งความหวังเอาไว้นะ บางคนตั้งใจเก็บเงิน บางคนตั้งใจที่จะไปเริ่มงานใหม่ หรือบางคนตั้งใจที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันเงี้ยค่ะ คุณจะทำมันได้แล้วทำมันได้ด้วยดี เพียงแต่เดือนนี้ยังคงต้องใช้ความอดทนนะ แล้วก็ต้องใช้การควบคุมอารมณ์เป็นอย่างสูง บางคนมีการใจร้อนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ให้คุณควบคุมอารมณ์ให้มากนะคะ ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคุณ เดือนนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณอยากเข้ามาเรียกว่าอยากเข้ามาผูกไมตรีสัมพันธ์ อยากเข้ามาคุยกับคุณนะ บางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะมีแบบอยากเข้ามา อืม พูดคุยกับคุณหรือว่าติดต่อติดต่อสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะดึงดูดผู้คนรอบข้าง ใครเห็นก็เคารพยำเกรงนะ แบบว่าเหมือนเขาก็จะเคารพคุณนะคะ ในเรื่องของตัวตนของคุณนะ เดือนนี้ถือว่าคุณเรียกว่ามีในส่วนของ ความน่าแบบน่าเชื่อถือนะคะ ในเรื่องของสายงานนะคะ การงานของคุณช่วงนี้ไพ่บอกว่าตัวคุณเนี่ย มีโอกาสนะที่จะได้รับอะไรใหม่ๆนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะคะ อ่า ไพ่บอกว่าตัวคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงาน มีงานเข้ามาเยอะค่ะในเดือนนี้ชาวราศีกันนะ เรียกว่าทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ ในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องปากเสียงกับเพื่อนที่ทำงานนะ เออ คือระวังในที่นี้บางทีอะเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นก็ได้ค่ะ แต่บางทีเขาทะเลาะกันแล้วเราไม่รู้ เราเข้าไปเกี่ยวข้องก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะ แต่ด้วยความที่งานเยอะ แล้วก็งานตรงนี้จะส่งผลให้คุณในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ตรงเนี้ยคำว่างานเยอะในที่นี้อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือตัวคุณเองอาจจะได้รับงานเสริมเข้ามา หรือมีโอกาสที่หัวหน้าเขาจะ เอางานของคนอื่นแผนกอื่นเนี่ยที่เขาออกไปหรือว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเอามาให้คุณมากองเพิ่มให้คุณก็ได้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้งานตรงนี้ ได้รับโปรโมทจากเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ในเดือนนี้ให้ระวัง แค่เรื่องอารมณ์เท่านั้นเอง ถ้าคุณทำตัวดีนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีเรียกว่า ได้มีโอกาสไปทำตำแหน่งใหม่ๆที่มันดีสำหรับคุณนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ตำแหน่งหัวหน้าหรือว่าได้ขึ้นตำแหน่งหรืออะไร แต่ได้ไปทำงานที่มันมีความสำคัญกับ ตรงนั้นนะคะ ซึ่งตัวคุณเองจะมี เอ่อ เรียกว่ามีความ มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ดูแล้วคุณจะหลุดพ้นจากความไม่สะอุไม่สบายอกสบายใจหรือว่าปัญหาที่มันติดขัดมาก่อนหน้านี้นะ ตัวคุณเองจะมีความพึงพอใจกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก็พยายามเอาตัวรอดได้นะในเรื่องของเดือนนี้ เดือนนี้ดูแล้วไม่น่าห่วงในเรื่องของการทำงานนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของ คนที่ค้าขายหรือว่าทำธุรกิจในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ อ่า เดือนนี้คุณจะต้องเข้าไปพบปะพูดคุยพบเจอผู้ใหญ่ ซึ่งคุณจะต้องใช้ความมั่นใจนะ เข้าไปแล้วก็นำความรู้ที่คุณมีทั้งหมดนะคะ เข้า เข้าไปปรึกษา เข้าไป อ่า ติดต่อสื่อสาร หรือว่าเข้าไปทำธุรกิจนะคะ ตรงนี้ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ อ่า พวกเครื่องเสียง หรือว่าทำงานเกี่ยวกับสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับ อ่า ในส่วนของ สื่อโฆษณาสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ อ่า ราบรื่นดีนะคะ ในเดือนนี้ให้คุณคนที่ค้าขายอะค่ะ ให้คุณพยายามที่จะ ค่อยๆพูดกับลูกค้า ค่อยๆคุยพูดจาดีๆนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นในเรื่องของพูดจาคำพูดคำจาของคุณ ให้คุณพูดจาดีๆ แล้วคุณก็จะค้าขายดีนะคะ ให้ระวังคนก๊อปปี้สินค้าของคุณ คนเลียนแบบในรูปแบบสินค้า หรือว่าคนที่ อ่า เข้ามาสอบถามเพื่อตั้งใจจะเอาสินค้าของคุณเนี่ยไปก๊อปปี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องตรงนี้นะ สำหรับคนที่ค้าขายนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินค่ะ การเงินชาวราศีกันเดือนนี้ถือว่า เรียกว่าคุณพยายามที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันในเรื่องของการเงินนะ เป็นการหมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ลักษณะของไพ่บอกว่าตัวคุณเนี่ยใช้เงินเก่งนะ ดูแล้วก็มีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่เหลือ หรือว่าบางทีอ่ะตั้งใจจะเก็บ แต่มันก็มีเหตุผลให้เงินเนี่ยมันจะต้องออกไปทุกทีนะคะ อาจจะเกิดภาวะตึงเครียดได้นะ ถ้าคุณแบบใช้เงินแบบไม่มีสตินะคะ ให้พยายามที่จะ ตั้งสติในการใช้เงิน อืม มีการใช้เงินไปในเรื่องของสิ่งลับๆ บางทีอาจจะถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะแอบเอาเงินไปเปย์สาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็อันนี้เป็นเรื่องของการทำนายดวงนะ ก็อย่าไปหมกมุ่นว่างนะคะ ก็อาจจะเป็นแค่การทำนายจากไพ่เฉยๆนะคะ ก็ตรงนี้ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยระวังในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของการเงินคุณยังหมุนเงินได้เรื่อยๆ เดือนนี้จะมีเงินเข้ามา จะมีเงินที่เรียกว่ามันยังหมุนได้ มันเป็นเงินจากการทำงาน เป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของคุณแหละ เพียงแต่ให้คุณแค่ระวังเบื้องต้นในเรื่องของการใช้เงินให้ใช้อย่างมีสติค่ะ เพราะว่าเงินที่มันเข้ามาแล้วมันจะออกไปเนี่ย แนะนำว่า ถ้าบางคนมีโอกาสนะ ศึกษาเรื่องการทำทุน การลงหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือการจะเล่นบิตคอยน์หรืออะไรก็ได้อะคุณลงทุนตรงนั้นไปดีกว่า ให้เงินมันไปเสียกับสิ่งที่มันจะสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามาในเดือนหน้านะคะ ให้คุณลองศึกษาในเรื่องของการเงินนะ เผื่อว่ามันก็จะเป็นทางออกทางหนึ่งที่ทำให้คุณเสียเงิน แต่ว่าก็มีโอกาสได้เงินกลับมา มีโอกาสมีรายรับการ อ่าเงินเข้ามานะคะ ตรงนี้ในเรื่องของการเงินถือว่าไม่น่าห่วงค่ะ เพราะว่าเป็นเดือนที่คุณหมุนได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักค่ะ ความรักชาวลัคนาราศีกันนะคะ ความรักคนโสด คนโสดดูแล้วนะ ความรักก็เป็นเรื่องที่ตัวคุณเองเนี่ยดูจะ มีความสุขนะคะ คือมันมีคนเข้ามาแหละ แต่ว่าคนที่เข้ามาดูเขาจะเป็นคนที่มีเงินนะ แล้วก็อาจจะเข้ามาในเรื่องของสายธุรกิจ หรือว่าไปทำธุรกิจด้วยกัน แล้วก็มีการพบปะพูดคุยหรือพบเจอกันในสายงานก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของเรียกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเงิน เดี๋ยวเปิดเพิ่มให้สำหรับคนที่มีความรักไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่เจาะลึกให้นะคะ ในเรื่องของความรักคนโสด อืม คนคนนี้เขาเป็นคนที่ครอบครัวสมบูรณ์มีความสุขเก็บเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะ เขาจะ ดูแล้วเขาอาจจะยุ่งกับงานซะมากกว่าด้วยนะคะ แต่ว่าคนที่เขาจะเข้ามาหาคุณตรงเนี้ย ถือว่าเป็นคนที่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์เลยแหละ เขามีความเต็มร้อยคือในเรื่องของการดูแลความอบอุ่น การเงินของเขาก็ไม่ติดขัด เขาเป็นคนเก็บเงินเก่ง รู้จักใช้เงินนะคะ ซึ่งก็จะนำพาให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะ อ่า เรียกว่า บริหารเงินบริหารในเรื่องของความรักไปได้ด้วยดีด้วย เพราะว่าต่างคนต่างช่วยกันทำงานนะคะ ดูแล้วโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะในสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนที่โสดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มในเรื่องของคนที่มีคู่ให้นะคะ คนที่มีคู่ในเดือนนี้นะ ดูแล้วตัวคุณเองมีความมั่นคงในเรื่องชีวิตคู่มากขึ้น มีโอกาสที่คนคนที่เรียกว่าตกลงปรงใจคบกันแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขั้นไปถึงเรียกว่า การแต่งงานนะคะ มีโอกาสขอแต่งงานหรือว่ามีโอกาสที่จะไปใช้ชีวิตคู่กัน หรือบางคนมีชีวิตคู่มีปัญหาก็มีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ แล้วมันก็จะมีความสมบูรณ์มากขึ้น มีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะ ในเรื่องของคนที่มีชีวิตคู่ เปิดเพิ่มให้นะคะ มันเป็นทางเลือกค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะ บางคนคิดมากในเรื่องของอ่าแฟนในเรื่องของอะไรนะ คือเขาไม่มีอะไร แต่ว่าบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระ หรือตัวคุณเองก็ได้ รักอิสระ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อคุณตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะเรียกว่าบางคนอาจจะมีประเด็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้คุณตัดสินใจทางเลือกของคุณไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่มันนำพามาสำหรับคุณนะคะ ให้คุณไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ตัวคุณเองจะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆมันจะทำให้คุณมีความสบายกายสบายใจมากขึ้น แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ประสบความสำเร็จในที่นี้คือ ชีวิตคู่ของคุณมันจะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะ มันจะได้รับการคลี่คลายไปในทางที่ดี มันจะได้รับการดูแลจากคนรัก จะได้มีความสุขกับครอบครัวที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่คุณหวังเอาไว้นะ สำหรับคนที่มีความรักมีคู่แล้วนะคะ หรือกำลังจะแต่งงานก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานแน่นอนค่ะในเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่ มีคู่นะคะ สำหรับเรื่องของการเรียน การเรียนเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเก็บเกี่ยวคะแนนได้ดีนะคะ อาจมีการเรียกว่าย้ายไปเรียนที่ใหม่ หรือบางคนสอบก็คือสอบติดคุณเป็นคนเก่งนะ ในเดือนนี้ถ้าตั้งใจทำแล้วขอให้คุณตั้งมั่นนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายไปซะก่อน ดูจากไพ่แล้วภาพรวมเนี่ยดูแล้วคุณเบื่อ เบื่อในเรื่องของการเรียนนะคะ แอบเบื่อนิดนึง แอบมีเขาเรียกว่าแอบมีความอยากที่จะไปทำงาน อยากจะไปทำอย่างอื่น อยากจะไปทำอะไรเสริมกิจกรรมเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็เล่นสื่อโซเชียลมากจนแบบ ไม่ได้สนใจเนาะในเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนที่หนักนะ แล้วตัวคุณเองบางทีก็ ปัญหาบางอย่างคุณไม่เข้าใจ ให้ระวังในเรื่องของ จิตใจตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะ รู้สึกว่าเบื่อหน่ายไม่อยากเรียนนะคะ ตรงนี้สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ขอให้คุณตั้งใจทำในเรื่องการเรียนเดือนนี้ดูแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงนิดนึง เพราะตัวคุณเองมีความเบื่อนะคะ ต่อให้งานเรื่องการเรียนมันจะเยอะแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าใจคุณสู้ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีกันเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องการงาน การงานเด่นมากนะในเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆเข้ามาให้คุณรับเอาไว้ แล้วก็ตั้งใจทำนะคะ อดทนกับมันไปให้ได้นะคะ ในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เบื่อหน่ายสำหรับคุณนิดนึง แต่มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอบคุณชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ